เป็นร่มกันแดดที่ขายดีมากๆพี่น้องครับ ร่มกันแดดขนาดใหญ่ 28 นิ้วนะครับผม ด้านในนะครับจะเป็นกระดูกงู ก้านกระดูกงูนะครับ แปดก้านเลยนะครับผม โครงสร้างแข็งแรงนะครับ ตัวนี้เป็นร่มกันแดดที่ว่ากันแดดกันฝนได้ดีนะครับผม เป็นร่มขนาดใหญ่นะครับ กางสองสามคนได้เลยนะครับ นอกจากนี้นะครับ ตัวนี้ยังออกแบบนะครับ มีก้านนะครับผม มีปลอกนะครับ กันน้ำกันฝนนะครับ เอาไว้ให้นะครับ เวลาเราไปตากฝนมา เฮาก็หุบก้านมาแบบนี้นะครับ เก็บได้เลยนะครับ ตัวด้ามจะเป็นตะขอนะครับ เอาไว้เกี่ยวไว้ห้อยนะครับ ตัวนี้ราคา 100 กว่าบาทนะครับผม จัดส่งฟรีนะครับ มีหลายสีให้เลือกนะครับ บ่ว่าจะเป็นสีดำแดง ดำเหลืองนะครับ ดำล้วนนะครับ สวยๆเลยครับผม สินค้าราคา 100 กว่าบาทพี่น้องครับ ถูกมากๆ แล้วก็คุ้มค่ามาก เพราะตัวนี้มันแข็งแรงตรงปกนะครับผม เป็นร่มขนาดใหญ่ที่ว่าโครงสร้างแข็งแรงมาก บ่ว่าจะเอาไว้กันแดดกันฝนนะครับผม ที่สำคัญคือมันมีปลอกตัวนี้ผมชอบมากเลยครับ เวลาจัดเก็บนะครับผม มันจัดเก็บง่ายๆแบบนี้นะครับผม สินค้าดีมีคุณภาพนะครับ ขอแนะนำเลย ผู้ใดว่าตามหาร่มกันแดดมีปลอกเก็บนะครับผม แนะนำเอาตัวนี้ไปใช้งานกันนะครับ สินค้าตรงปก จิ้มที่ข้างล่างครับ